ค่ะดิฉันจันแรมคุมมิตรนะคะ มาจากร้านของฝากกรทองนะคะ การที่ได้มาเรียนในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้รู้นะคะว่าการที่เราคุยกับผู้อื่น ในสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ผู้อื่นเขาเบื่อเราหรือเปล่า เบื่อที่จะฟังเราหรือเปล่า เรามีหลักเกณฑ์การพูดหรือไม่ แต่หลังจากที่ได้เข้ามาเรียนนี้ ก็น่าจะนำจุดนี้ไปพูดเป็นการชักจูง ไม่ว่าทางลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆให้หันมาสนใจกับงานกับสิ่งที่เราจะนำเสนอมากขึ้น โอกาสนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านวิทยากรนะคะ ที่เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ไม่ว่าการที่เราจะยืนต่อหน้าสาธารณชน หรือว่าจุดไหนจุดไหน การใช้ไมค์หรือว่าแม้กระทั่งความประหม่านะคะ ท่านเป็นผู้ชี้จุด แนะแนวทางให้เราทำถูกต้องทำตัววางตัวให้เป็นจุดเด่นของทุกๆท่านขอบคุณค่ะ